ให้น้องๆแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับเซิร์ฟครับ
ครับสวัสดีครับจาวาครับ
ก็วันนี้น้องมาร่วมงานกับ FriendlyMe เนาะเป็นไงบ้างครับ
ก็ สนุกดีครับ happy มากแบบ
ใช่
คือเราได้ร้องเพลง What If มันเป็นเพลงที่เราก็อยากร้องมานานแล้วเราก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันก็
ใช่
happy ครับได้
แล้วก็ที่สำคัญเรายังร้องเพลงเพื่อนข้างๆอีกเป็นเพลงที่เราชอบที่สุดเนาะ
ใช่แล้วก็ได้เล่นเกมกับแฟนคลับทุกคนด้วย
ใช่ ใช่ได้ทำกิจกรรมแฟนคลับเยอะเลยครับวันนี้ก็สนุกมากๆแล้วก็ได้เจอแฟนคลับได้พบปะแฟนคลับก็รู้สึกดี
ใช่จริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกเลยปะคะที่แบบได้ร่วมอีเวนต์อะไร
ใช่
กับแฟน
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกครับ
ใช่ครั้งแรกเลยครับ
ตื่นเต้นไหมสั่นเลยไหมบนเวที
เอาจริงก็ไม่ค่อยเนาะ
ยังไม่ค่อยสั่นครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสโชว์ร้องเพลงมาค่อนข้างแบบหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเริ่มชินเริ่มได้แล้วแล้วก็จริงๆแอบรู้สึกดีใจด้วยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้แบบเราไปนั่งได้เจอแฟนคลับแบบใกล้ชิดขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
ก็ให้ฝาก FriendlyMe นิดนึง
ครับก็ฝาก FriendlyMe ด้วยนะครับวันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะก็ ใครชอบแต่งหน้านะใครช่างแต่งหน้าหรือแต่งหน้าไปเรียนก็ ซื้อใช้กันได้นะครับดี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 มาก
ครับผมก็ฝาก FriendlyMe ทุกเพศทุกวัยครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับผมหรือว่า
ใช้ได้ครับเป็น ใช่ครับ
ได้ทุกเพศเลยครับก็ใช้ได้
ใช่ครับ
ลองใช้ดูครับ
พ่อต๋องก็ใช่ใช่ไหม
ลองใช้ดูนะครับ ฮะ
<laughs>
อันนั้นพ่อกู
แบบพี่
ปกติผมเป็นคนไม่แต่งหน้าครับแต่ว่า
นี่พี่ดูหน้าพวกผมสองคนวันนี้ดิ
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่โอกาสพิเศษก็คงยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
คือก็ลองใช้มาแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยมันสามารถกลบสิวเราทำให้หน้าเนียนขึ้นได้มากๆเลย
ใช่วันนี้ พี่อาร์มิโทสเขาก็ได้เอาแป้งมา
โปะหน้าเราแล้ว
โป๊ะใส่หน้าเราเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
อืม รู้สึกสดใสเป็นพิเศษครับใช้ FriendlyMe วันนี้
ใช่ครับ
อืม
เออ โอเคมาเรื่องเราบ้างดีกว่า ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
ปีใหม่ผมไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันครับนอนเขาน์ดาวน์อยู่บ้าน
ใช่
เออ ค่ะ
เออ
แล้วเห็นมีไลฟ์กับคุณ ยายคุณย่าด้วย
อ๋อผมใช่ไหมครับใช
ใช่เป็น่ทีมมัมหมี่ของน้องแวน
ที่ ใช่คุณตอนแรกคุณย่าบอกให้คุณย่าเข้าข้างผมเขาไม่เข้าข้างผมเลยเขาเข้าข้างแวนอย่างเดียวเลย ทั้งที่แบบแวนในเรื่องเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือคุณย่าบอกเลยนะว่าเออเนี่ยพี่เขาเจ้าชู้เขาอาจจะเผื่อเลือกหรือเปล่ายังเข้าข้างเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อเลือกไงเป็นไงแบดปะล่ะ
วันนี้คุณย่าผมฝากบอกมาเขาไม่เข้าข้างผมเลย
ผมเห็นแล้วใน TikTok ผมเห็นคนเขาตัดมาอยู่
อืม
เป็นยังไงคะได้มัมหมี่เป็นคนใกล้ตัวขนาดนั้นเลย
ก็เรารู้อยู่แล้วล่ะเพราะเราเคยเจอคุณยายคุณย่าย่าหรือยายนะ
อย่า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 
เออยายเขาและก็น่ารักน่ารัก
อ่ะแล้วเนี่ยทุกคนรู้ว่าน้องแวนทำกับ
ฟาร์ม
ฟาร์มครับ
ฟาร์มไว้เยอะขนาดไหนจะเป็นมัมหมี่เดี๋ยวบอกกับมัมหมี่หน่อยสิ
ก็ผมเข้าใจแหละว่าแฟนมันน่ารักไงมันอ้อนเก่งไงยังไงก็ เขาก็ให้อภัยเราง่ายอยู่แล้ว
อื
ล่าสุดก็ให้อภัยแล้วนี่
ม
ใช่แบบเราเรียกว่าอะไรความน่ารักมันเป็นต่ออยู่แล้วไง
เอ้ยอ่ะเราสู้อะไรได้บ้าง
อื ม ผมใช้ความหล่อสู้เขาแล้วกันครับ โอ้โห ใช้ความ หล่อความเข้มสู้ความน่ารักแล้วกันครับ
เข้มไหม
เป็นความอบอุ่นให้เขาให้คนน่ารัก
โอ้ยแก้มชมพูจะเข้มอะไรล่ะ
แล้วก็แต่งหน้าคนเดียวกันนะเนาะ
แสดงว่ามองหน้าเขาตลอด
นี่ไงเห็นมันเห็นเนี่ยไฟแล้วส่อง
อืม
พี่ไม่เห็นเหรอ
พี่ไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ครับก็เนี่ยล่าสุดเป็นไอ้นี่มากเลยในตอน EP ล่าสุด ก็คือเป็นคู่ของเรารู้สึกยังไงบ้างแฟนๆพูดถึงในX เต็มไปหมดเลยในโซเชียลเต็มไปหมด
ผมก็ไป เรียกว่าไปส่องใน X อยู่ตลอดใน TikTok อะไรเงี้ยก็ เห็นคนชมกันเยอะก็ขอบคุณมากครับก็ซีนนั้นก็ตั้งใจมากจริงๆกับซีนที่ทุกคนชอบกันซีนที่ แวนร้องไห้แบบเสียใจเก็บของออกจากห้องฟาร์ม
อืม
ขอบคุณมากครับอ่านทุกอันครับ
ยากไหมยากไหมจริง
ยากยากยากเพราะว่า บางทีแบบเราเรียกว่าเหนื่อยด้วยหรือบางทีแบบซีนก่อนหน้าเราจะเล่นซีนแบบ in love ซีน happy มาเนอะเพราะมันไม่ได้เรียงตามที่ on อยู่แล้วซีนที่ถ่าย ที่มันก็ต้องสลับอารมณ์แบบคนละขั้วเลยก็อย่างวันนั้นสายซีนร้องไห้เสร็จผมก็ต้องไปแบบ in love happy มากๆต่อ
อืม
มันก็
ใช่แต่ cut ตอนนั้นกล้อง cut แล้วเขาไม่หยุดร้องด้วยนะเขายังร้องต่ออยู่ใช่เหมือนแบบบิวอารมณ์
ยังคิดว่าก็อยู่ในตอน
ใช่ครับมันแบบก็คือมันแบบ
มันยังเศร้าอยู่
คือมันก็ไม่ใช่ว่าหยุดร้องไห้ทันทีพอ cut อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเศร้าอยู่อะไรเงี้ยมันก็ต้องอาจขอเวลานิดนึง
อืม
เช็ดน้ำตาแล้วค่อยมา happy กันอีกรอบในซีนต่อไป
อ่ะแล้วเรามีวิธีช่วย
เอ้ยถ้าสมมติว่าได้ดูใน behind the scene อันนี้จะปล่อยตอนไหนครับ <laughs> อาจจะมีแบบซีนที่ผมแบบโอ้เขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปกอดเขาว่าเออเนี่ยไม่เป็นไรนะแบบไม่ต้องเศร้าแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าซีนต่อไปต้องเล่นซีนรักต่อก็พยายามบิวให้เขาแบบสดใสมากขึ้น
ใช่
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี EP สุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้าย
ใช่
อืม
แล้ว
เราจะได้เห็นอะไร
จะได้เห็น
คู่เราคู่เราคู่เรา
คู่เราก็ได้เห็นอะไรพิเศษแน่นอนใช่มีโชว์อะไรที่ มีโชว์มากกว่า
อ่ะก็คือ
First EP อ่ะ
อ่ะโชว์ร้องเพลงกันแหละแต่ว่าก็มารอดูว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วกัน
ใช่ อ่า
รอดูว่าจะเป็นเพลงอะไรแต่ก็ทุกคนคงรู้แล้วว่าก็ร้องเพลงมันคง เราคงไม่มาโชว์แบบกระโดดลอดห่วงไฟ
แต่คุณบอกเขานะว่า
โหนตัวต่อตัวเลยหรอก
คุณบอกเขานะว่ามีอ่ะเออคุณเคยบอกนะ
อ้าวทุกคนยังไม่รู้หรอว่าผมพูดไปเรื่อย คือทุกคนยังไม่รู้ว่าผมพูดไปเรื่อย
ไม่บางทีคุณพูดอะไรเขา
ต่อตัวมีแปะยิ้มมาเดินเต้น
คุณพูดอะไรเขาอาจจะหวังนะว่าคุณอาจจะทำหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้นะใครจะไปรู้
จริงเหรอ
ต้องไปดู
<laughs> อาจจะต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู ไม่เราพูดให้เขาตื่นเต้นไง
อ๋อใช่ครับมีแน่นอนครับรอดูแล้ว
ใช่ อืม
แล้ว EP พรุ่งนี้ก็คือจะกลับมากันแล้วไหม
กลับมาครบปะ
กลับมาครบตั้งแต่ EP 11แล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่กลับ
เอา
ยังไม่กลับเขาตามง้อกันอยู่
เอาเห็นใน Twitter เห็นฟาร์มกิน
ไม่สมัคร
ให้คน
TrueVisions Now ไปดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่นไงคุณไม่สมัคร TrueVisions Now
ผมดูสดผมดูสด
คุณไม่ได้ดูคุณกินข้าวอยู่ตอนนั้น
ผมดูสด
ดูสดก็ต้องรู้มันจบที่อะไรแบบ แวนมันพูดว่า มึงเดินหนีได้ก็เดินหนีไปแต่กูก็ตามรักมึงอย่างเงี้ยแหละแล้วคุณก็ไปแอบยิ้มซึ่ง
ใช่แต่อ๋อแต่อาจจะไม่สถานะยังไม่ใช่ใช่ไหม
แต่มันยังไม่ได้หมายความว่าคืนดีคุณยังเรียกผมว่า รูมพยายามเข้านั้น roommate อยู่เลยแต่ผมบอกจะง้อคุณน่ะ
แต่สำหรับผมมันใจมันไปแล้วไงมันคิดว่ามันครบไปแล้ว
อันนี้พูดถึงในซีรีส์นะไม่
อ๋อ
จริงใช่ไหม
คิดอะไรเพลินไปหน่อยครับ
หัว แสดงว่า
เออ
EP สุดท้ายคู่เราแฟนๆก็ยังมีอะไรให้รอลุ้น อีก
ก็ ใช่ครับมีเรียกว่าอะไรเราจะใบ้ spoil สั้นๆว่าทะเลจะเค็มๆนี่จะกลายเป็นหวานมากแน่นอน ใช่
ไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวครับทะเลก็ถ้าคนไปทะเลมันต้องเห็นความเซ็กซี่นะ ต้องเห็นคนถอดเสื้อ
ใครถอดวะ
ไม่รู้ก็ลองไปดูใน EP 12 ดูนะครับ
ไม่มีคนถอดเลย
อาจจะเห็นความเซ็กซี่ไงอาจจะไม่รู้ว่าถอดเสื้อหรือเปล่า ใช่ครับ
โอ้
เนาะอ่ะให้ฝากให้แฟนๆรอติดตามพรุ่งนี้ เนาะ
ครับผมยังไงพรุ่งนี้ Head to Head EP สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากปั่นแท็ก Twitter ด้วยนะครับ Head to Head EP 12 ครับผมพรุ่งนี้
ครับ
20:30 นนะครับ
ครับแล้วก็ ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับทุกคนคงรู้แล้วล่ะว่าจะ on เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ on ต่อจาก Love Lock เนาะ
อืม
ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งวันกุมภาเดี๋ยวได้ดูกันแน่ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ถ่ายจบ
ถ้า
มูเตเลิฟอะครับมูเตเลิฟจบมาเกือบปีถ่ายเสร็จมาเกือบปีนะครับ
จบก่อน Head to Head ด้วยซ้ำครับ
ใช่ครับถ่ายเสร็จก่อน Head to Head หลายก่อน
ใช่
Head to Head เริ่มเปิดกล้องหลายเดือนมาก
ใช่
ใช่แต่ก็มาเป็นเรื่องสุดท้ายรอดูแล้วกันสนุกมากครับผมดูแล้วดูครบ4 EP แล้ว
สนุกจริงครับสนุกจริงครับเห็นพวกเราต่อยกันบ่อยนะมูเตเลิฟ
ต่อยด้วยปากอะนะ
อะไรนะ
เสียง
อ๋อโดนต่อยปากโดนต่อยปากโดนต่อยปากใช่แผ
โดนต่อยปากโดนต่อยปากโดนต่อยปาก
ลตลอดเลย
อ้าวแผลที่ปากคุณอาจจะไม่ใช่หมัดจากหมัดผมก็ได้นะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
โดนเตะ
<laughs>
โดนเตะโดนเตะ โดนกระทืบ
ถ้าใครอยากเห็นก็ต้องไปดูใครอยากเห็นก็ต้องไปดูสนุกจริงๆมันจะสนุกจริงๆครับผม
แล้วเด็ก นอกจากอยู่กับแฟนๆแล้วยังไง
วันเด็กอะครับวันนี้
วันนี้วันเด็ก
เอาจริงๆก็ เรียกว่าอะไรเดี๋ยว ผมน่าจะไม่ไปไหนแล้วล่ะ
ข้าง
<laughs> เพราะว่าผมป่วยอยู่ด้วยตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเสียงอุ้ยอีหน่อยก็เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนครับพรุ่งนี้เตรียม Final EP
ก็ วันเด็กอย่างนี้ก็ ต้องอยู่กับเด็กของผมอยู่แล้วฮะอืม
เออ
งั้นเดี๋ยวผมไปหาเด็กมาตรงนี้บ้างดีกว่า
เอ้ย
เป็นเด็กดีก็พอ
อืมเป็นเด็กดีก็พอครับผม
มีแบบ วีรกรรมในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย แสบ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะมากครับเยอะมาก
มีบ้างครับมีบ้าง
เช่น
คือถ้าให้พูดวันนี้ก็คงไม่หมดนะครับจริงๆก็คงไม่หมดเพราะว่าก็คง
เอาที่คิดว่าแบบแสบที่สุดเลยตั้งแต่ทำได้
แสบ แสบที่สุดเหรอ
เราได้นะเอาที่เราได้นะ
รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> เออ โหส่วนมากเล่าไม่ได้อย่างนั้นเลย <laughs> ก็เด็กดื้ออะเด็กดื้อตามสไตล์เด็กดื้อโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็ อ๋ อ ผมมีแต่ว่าเป็นตอนสมัยอนุบาลครับใช่เป็นแบบเด็กโดนกรรมลิขิตตอนนั้นไปเที่ยว ทะเลกับครอบครัวแล้วจับปูใส่ขวด แล้วก็ขึ้นไปที่รีสอร์ทรีสอร์ทมันเป็นสองชั้นอะไรเงี้ยก็ไปวางปูไว้ตรงรีสอร์ทแล้วก็ไปนั่งดูปูไปเรื่อยๆดูจนแบบไม่ได้ดู environment รอบข้างว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายตกบันได ใช่แล้วแม่บอกว่าเป็นกรรมลิขิตที่เราจับปูมาเข้ามาในขวด
อ๋อผมคิดว่า
จนผมได้แผลเป็นที่คางเนี่ยครับยังมีถึงตอนโตเลยตอนเนี้ย
เออ
ตกมันคือปูสาบ
ตกบันไดโดนปูสาบ
แล้วผมคิดว่าตอนอนุบาลเหมือนกัน บ้านผมมาใกล้โรงเรียนอนุบาลตอนนั้น เหมือนว่าผมเอาไปเข้าห้องน้ำใช่ป่ะแล้วครูแกล้งเราล็อกห้องไม่ให้ผมเข้า แล้วผมเป็นคนเด็กอะไม่ค่อยพูดตอนเด็กไงผมก็ไม่กล้าเคาะประตูไอ้ครูเปิดผมก็เลยปีนรั้วโรงเรียนเดินกลับบ้านเท้าเปล่าด้วยเพราะว่ารองเท้าอยู่ในห้อง นั่นแหละแล้วก็เดินต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กออกมาจนแบบวินมอเตอร์ไซค์เขารู้จักแบบอากงผมอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาผมกลับมาส่งโรงเรียน
คิดว่ามากลับบ้าน
นึกว่าพากลับบ้าน
อืม
แต่ตอนอนุบาลสองเนี่ยมันใกล้มากผมเดินเดินออกจากโรงเรียนปีนรั้วออกมา เพราะว่างอนครูครูไม่ครูล็อกประตู
แต่กลับไปเอารองเท้ากลับบ้านแล้ว
คู่นั้นน่าจะกลับไว้ว่าสุดท้ายผมก็กลับเข้ามาแล้วก็ทุกคนแตกตื่นว่าจะว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยก็
หรือรองเท้าหรือรองเท้ายังอยู่
ครูก็บอกโอ๊ยขอโทษครูจะแกล้งเล่นเฉยๆอะไรเงี้ย
แล้วแบบมีกิจกรรมอะไรที่ชอบไหมในวัยเด็กที่แบบว่าแบบช่วงวัยเด็กแล้วแบบอะไร
รอวันเด็กไหม
กิจกรรมที่แบบครอบครัวพาไปทำหรือว่า
อืม ช้อปปิ้งซื้อของเล่นซื้อของเล่นช้อปปิ้งซื้อ
ตอนนั้นชอบอะไรของเล่น
เสื้อผ้า
มาก
ของเล่นวัยเด็กในความทรงจำเรา
แล้วที่ผมชอบรองเท้าตั้งแต่เด็กผมชอบรองเท้าอะไรเงี้ยเด็กชอบรองเท้าแบบรองเท้าบอลเลย
แล้วแบบมีของเล่น
อืม
ในความทรงจำนะ
มีความทรงจำตอนเด็กครับทุกปีตอนเด็กพ่อกับแม่จะพาผมไป ที่ไม่รู้รู้จักไหมที่ลิบลี่ที่พัทยาครับที่มันเป็นบ้านผีสิงมันมีแบบพิพิธภัณฑ์ของเก่าอะไรเงี้ยพ่อแม่จะพาผมไปทุกปีเพราะว่าวันเด็กอะมันถูกมันแบบ10เครื่องเล่น400-500 บาทอะไรเงี้ยถ้าไปเล่นแบบไม่ใช่วันเด็กก็แบบ500ต่อเครื่องเล่นผมก็เลยแบบเออชอบไปมากไปทุกวันเด็กเลย ใช่ครับ
ก็กดไปนิดนึง
ปีนี้โตแล้ว <laughs> กูไม่กลับไปเรียนละ ใช่
ฝาก FriendlyMe ฝาก ผลงานหน่อย
โอเค
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก Friendly Me ด้วยนะครับทุกวัยครับผมเป็น
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ใช่ครับ ก็เด็กๆคุณครูอะไรก็ ซื้อใช้นะครับ หรือว่า ถ้าแบบเรียกว่าไงซื้อแบบเอาเงินห้องไปซื้อแล้วก็ใช้กันทั้งครูทั้งเด็กทั้งห้อง <laughs> ผัดกัน
ใช่
ก็ได้ครับก็
ถ้าอยากหน้าใสแบบเราหน้าเล่นแสงแบบเราก็ใช้ Friendly Me ได้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวเดียวจบครับตัวเดียวจบ
ก็จะจบครับ
แต่ต้องทาลิปนะเดี๋ยวปากซีด ใช่
แล้วก็มี Final EP พรุ่งนี้ครับผมก็ยังไงก็ฝาก ดู Final EP พรุ่งนี้ด้วยนะครับผม EP สุดท้ายละก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้ว
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากปั่นเทรนปั่นแท็กแล้วก็ฝาก Surf Java ด้วยนะครับ
ครับฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ ตอนต่อจาก
ครับผม
Love Lock ก็น่าจะมากุมภานะครับ
ครับตั้มโอครับคุณเจริญตั้มโอครับ
ครับ Roommate Chaos เลยครับ2026เดี๋ยว
ครับผม
อีกสักพักน่าจะเปิดกล้อง
ครับแล้วก็เซิร์ฟเป็นเลิฟด้วยครับ
Roommate Chaos เราชื่ออะไรบ้างนะ
วาจาอันนี้ชื่อวาจา
อ่าเนี้ยวาจาเนี่ย
ปลัด
ปัดวาจา
วาจาครับ
แล้ว Serve and Love ชื่ออะไร
อัลโต้
ฮะ
ชื่ออัลโต้
เอาโต้
ใช่ครับ
โอเค